ถามหน่อย นอนดึกไหมหรือว่านอนสว่าง
<laughs> เคยมีทุกอย่างเลยครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันจะมามันจะมาเร็วนะ
ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงไปกินหมูกระทะแล้วก็เอานี้ไปข้างบน
ออกไปไว้ข้างบนเลย
ครับผม
เอ่อวันนี้มาอธิบาย เรื่องการ เทคโนโลยีในการทำตาล่างเนาะ
ครับ
คือปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามเก้าครับอาจารย์
สามเก้ามันก็เป็นเวลาที่ไขมันมันจะเริ่มมาเกาะตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า
อืมฮึ
มันเป็นถุงแต่แต่หนังมันยังไม่หย่อนนะ มันมีแต่ไขมันมา
ครับ
แต่ที่ไอ้ไขมันพวกนี้เราสังเกตว่าคนที่อดนอน นอนน้อยหรือว่านอนดึกมัน
อืมฮึอืมฮึ
มันจะมันจะ
ปรากฏชัดเจน
มันจะมาเออ
ครับ
ถามหน่อย นอนดึกไหมหรือว่านอนสว่าง
<laughs> เคยมีทุกอย่างเลยครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันจะมามันจะมาเร็วนะแต่ที่ในกรณีเนี้ยเราจะเห็นว่าเขามีถุงมีขอบนะก็เรียกขอบล่าง
ครับ ครับ
หรือเป็นเบ้าเป็นเบ้าตาล่าง
อืม
เออมันก็เป็นจุดที่เราว่า เราจะเอาไขมันออกสักเท่าไหร่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไขมันออกไปเยอะมันจะบุบไปเลย
อืมฮึอืมฮึ
นะ มันก็ต้องกะเอาออกโดย ออกสักครึ่งหนึ่ง ทีนี้ในการไขมันออกมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือ กรีดนะกรีดข้างนอกเนี่ยกรีด
อืมฮึ
ยาวไปเลย
ครับ
แล้วก็แบะออกแล้วก็ควักไขมันแล้วก็ค่อยเย็บมันก็จะมีรอยแผลที่นี่ ทีนี้ในเทคโนโลยีใหม่เนี่ย เราจะให้จักษุแพทย์นะมองทางโน้นเนาะ เขาเขาเปิดเปิดแผลจากข้างในเนี่ยเปิดจากตรงนี้ นะครับจากตรงนี้ นะ เจาะเข้าไปแล้วก็ดูดไขมันออกเพราะฉะนั้นข้างนอกก็จะไม่มีรอย
อืมฮึ
ในในส่วนตาล่างเนี่ยเรา เราก็เลย ในเคสนี้นะเราก็เลือกที่จะดูดไขมันแค่นี้นะแค่นี้เอง
อืมฮึ
นะตรงนี้ก็ดูด แค่นี้ ส่วนตรงนี้เราเห็นนูนๆเนี่ยอันนี้ของดีนะ เห็นนูนๆเนี่ยของดีมันเป็นมันเป็นกล้ามเนื้อตาล่าง
อ๋อ
เมื่อมันเป็นของดีเราอย่าเอาออกพอออกไปปั๊บถ้าเราไปตัดมันออกมันจะแบนตั้งแต่เลย
ครับ
แบนเลยมันจะไม่มีมิติ ไอ้ที่เขาเรียกว่าตายิ้มตายิ้มเนี่ยแล้วบางคนก็เรียกว่า dolly eye อะไรก็ตั้งชื่อกันไปแต่จริงๆแล้วมัน มันเป็นของดีและเป็นของปกติ
อืมฮึอืมฮึ
นะครับเวลาเรายิ้มปั๊บมันจะมา
ครับ
ลองยิ้มนิดสิ ไหนมันมาเลยมันเป็นก้อนเลยเนี่ยเนี่ยมันจะมีสองลูกเห็นไหมลูกบนกับลูกล่าง
ครับ
ทางนี้ก็ลูกบนกับลูกล่างนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ก็ ในกรณีนี้เราจะ ให้จักษุแพทย์เขา ดูจากข้างในนะดูจากข้างใน ก็จะได้ผลดี
ครับ
แล้วตาบนไม่สนใจเหรอ
ตามบนเหรอฮะ
อืม
มันก็เริ่มหย่อนหย่อนมานิดนึงเลยครับอาจารย์
โอ้ไม่ใช่เรื่องหย่อนหย่อนมันหย่อนเยอะแล้ว แล้วหย่อนเยอะ
ก็ โอกาสหน้าก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ได้เอาวันนี้เอาตาล่างก่อนนะ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็คือปกติตาล่างอะค่ะจะมีปัญหาหลักๆสองอย่างเนอะก็คือหนังเกินหรือไม่ก็ไขมันเกินนะคะ
อือฮึ ครับ
ส่วนของเอ่อคุณอาเนี่ยค่ะจริงๆหนังเกินน้อยมากนะคะ
อือฮึ
อาจจะไม่ต้องทำเลยก็ได้เนอะแต่ว่าก็จะมีตรงเนี้ยค่ะเนอะที่ดูป่องๆมาตรงนี้นะค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ไขมันเกินนะคะอันนี้จะเป็นแผลซ่อนเนาะ
ครับ ครับ
ซ่อนแบบที่ไม่เห็นแผลเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาตัดไหมนะคะอันนี้ก็ดีมากๆนะคะ
ครับ อือฮึ อือฮึอือฮึ
การบวมช้ำก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้บวมช้ำมากนะคะแล้วข้างล่างเวลาบวมอะค่ะมันมันมันไม่น่าเปลี่ยนเหมือนข้างบนสักเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ
นะคะแต่ว่ามันจะมีร่องนิดนึงตรงนี้นะคะ เห็นไหม
ครับครับผม
ค่ะอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าร่องน้ำตา
เอออันนี้ครับผม อ๋อร่องน้ำตาคืออันนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเรายิ่งเอาออกไปปุ๊บตัวนี้มันจะมันจะไม่ไม่เป็นยิ่งเป็นร่องมากกว่าเดิม
ค่ะ อ่าส่วนใหญ่ร่องจะตื้นขึ้นที่มันตื้นขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะมันตัวสูง
จริง มัน
ตรงเนี้ยมันตัวเตี้ยพอเพื่อนที่ตัวสูงที่อยู่ข้างๆมันหายไปมันก็เลยดูไม่เตี้ยมากแล้ว
อ๋อ มันหายไป โอเคโอเค
หรือในบางคนนะคะไม่ได้เป็นร่องจริงๆนะเพียงแค่ว่าไขมันมันมันสูงมาก
ครับ มันออกมาแล้วระยะเวลาในการพักฟื้นมันนานไหมครับ
อืมด้วยความที่ไม่ต้องตัดไหมเนาะแล้วด้วยความที่ตาล่างบวมมันก็ไม่น่าเกลียดอะค่ะมันก็คือเราอะเอาไขมันออกไปส่วนหนึ่งฉะนั้น
แล้วแต่คน
volume มันจะลดลงอยู่ละฉะนั้นพอบวมกลับขึ้นมามันดูไม่ได้ต่างมากนะคะ
ครับ อืมฮึอืมฮึ
ช้ำก็มีบ้างในบางคนอันนี้แล้วแต่เนาะถ้าเราเหมือนสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์มาอยู่บ้างหรือว่าเป็นคนที่มีภาวะเลือดเลือดออกแบบค่อนข้างง่ายอยู่แล้วก็อาจจะมีบวมช้ำบ้าง
อ๋อโอเค
นะคะหรืออายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่
ครับ
healthy เอ่อหนุ่มๆสาวๆเนี่ยค่ะบางทีก็ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ
อืมฮึอืมฮึ
ส่วนความบวมก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วแต่อย่างที่หมอบอกค่ะ volume ตรงนี้มันออกไปส่วนหนึ่งแล้วบวมขึ้นมาส่วนหนึ่งมันก็ดูไม่ได้ต่างกันมาก
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
โอเค วันวันนิดนึง <laughs> ไม่หรอกครับรู้สึกตื่นเต้นครับแต่ว่าเราก็ไว้ใจทีมแพทย์ครับผมเชื่อว่าแพทย์โอ้มีมีทั้งสอง เอ่อมีทั้งเฉพาะทางเนาะแล้วก็คุณหมอชลธิศก็จะมาเข้ามาดูด้วยอะไรเงี้ยครับ ครับก็ไว้ใจครับไว้ใจแต่ว่าด้วยตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อน มันก็เลยแบบมีนิดนึงอะครับก็ติดตามดูครับตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงครับ หลังทำเสร็จคือดีเลยงงมากๆดูดีเลยครับ ดูดีดูดี เกินคาดครับจริงๆผมคิดว่าหลังเท้านี่มันอาจจะบวม หรืออาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ เออแต่อันเนี้ยแบบอืม ดีครับถ้าไม่นับรอยช้ำนะรอยช้ำนี่เป็นปกติเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงไปกินหมูกระทะแล้วก็เอานี้ไปข้างบน
อ๋อไปไว้ข้างบนเลย
ครับผมเดี๋ยวไว้รอหายดีแล้วรอพักฟื้นอีกสักแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าอาการจะเป็นยังไง